คลิปนี้จะมาสอนวิธีการรีทัชหน้าในตัววิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าเนียน การลดสิว การปรับเค้าโครงหน้า รวมไปถึงการ makeup ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรม CapCut PC อันนี้จะเป็น CapCut ของเวอร์ชันบนเดสก์ท็อปเนาะสำหรับวิธีทำนะครับนำวิดีโอเข้ามาใน CapCut แล้วเนี่ย เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะทำนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตรงวิดีโอตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงคำว่า Retouch ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตัว Player ใหม่นะครับ จะได้เห็นชัดๆ ทีนี้เมื่อเรามาที่ Retouch แล้วเนี่ย ตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้เราปรับมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทีละอันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกนี่นะครับ Face เนาะ ตัว Face เนี่ยก็คือการปรับหน้าตานะครับ อันแรกเนี่ยก็คือการ Retouch เนาะ เมื่อเราติ๊กถูกนะครับ ก็จะมีให้เราปรับค่อนข้างเยอะเลยนะ ทีนี้สังเกตว่าบางอันเนี่ยมันจะขึ้นว่า Pro ใช่ไหม ตัวไหนที่ขึ้นว่า Pro นะครับ ก็คือเราต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือนนะครับ ถึงจะสามารถใช้เวอร์ชัน Pro ได้เนาะ อันแรกก็จะเป็นการแบบลดสิวนะ ส่วน Smooth นะครับ Smooth ก็คือปรับให้หน้าแบบเนียนมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็ปรับตามใจชอบเราได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะปรับแบบเยอะๆไปก่อนเนาะ จะได้เห็นว่าเวลาปรับออกมาแล้วเนี่ยมันแตกต่างกับตอนไม่ปรับยังไงนะ ส่วน Smile Lines ตรงนี้นะครับ ก็คือลบริ้วรอยตรงบริเวณที่เป็นมุมปากอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วน Bright Eye ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการทำให้ตาเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นเนาะ แล้วก็ Dark Circles ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการลดใต้ตาดำนะครับ แล้วก็ White Teeth ตรงนี้นะครับ เป็นการทำให้ฟันขาวขึ้นนะ ตัว Skin Tone นะครับ ก็คือการปรับสีผิวเนาะเราก็เลือกปรับได้ว่าอยากจะได้สีผิวแบบไหนนะครับ สมมติว่าผมเลือกตัวนี้นะ แล้วเราก็เลือกปรับอุณหภูมิของผิวได้นะครับ ปรับระดับความเข้มความสว่างอะไรนี้ได้เนาะ Auto Reshape ครับ Auto Reshape ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับเค้าโครงหน้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทำหน้าให้เรียวลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำหน้า V shape รวมไปถึงเราสามารถที่จะปรับดวงตาอะไรเงี้ย ปรับจมูก ปาก อะไรพวกนี้นะครับ มีให้เลือกปรับเยอะเลย อันนี้คือลองไปปรับดูนะ ผมจะไม่ลองใช้ทั้งหมดแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะมากๆครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เนาะ Makeup Makeup ก็คือการแต่งหน้านั่นเองเนาะ ก็จะมีให้เลือกแบบค่อนข้างเยอะเลย เนี่ย แต่งหน้านะครับ มีปรับลิป ปรับ Eye Shadow อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปรับความเข้มของ Makeup ได้นะครับ ตรงนี้ได้เลยเนาะ อันนี้ก็เฉพาะในส่วนของตัว Face นะครับ <laughs> เฉพาะในส่วนของแค่ตัว Face นะ ก็มีให้ปรับค่อนข้างเยอะแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ body เนาะ ในส่วนของ body เนี่ยก็จะเป็นปรับแบบขายาว ปรับ body นะครับซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมจะลองเล่นวิดีโอดูนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู before after นะครับ นี่นะ ถือว่าค่อนข้างต่างมากๆเลยนะ อันนี้ก็ลองนำไปปรับลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ